สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะก็ยังมีควันหลงหลังเกมที่เชลซีบุกเอาชนะบอร์นมัธมา1-0นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดารวมไปถึงล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการทำงานในช่วงบ่ายก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยถ้าอยากไม่พลาดในส่วนของ คอนเทนต์ดีๆที่เขานำมาฝากกันนะครับก็เมื่อวานนี้ไปพูดถึงฟุตบอล Premier League กันหน่อยครับมีลงเตะกัน2คู่ครับก็ปรากฏว่าเป็นทีมเยือนชนะหมดเลยครับอาร์เซนอลครับบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 ครับในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ได้ประตูชัยจากกาเบรียลมาเกาเยสครับเป็นลูกโหม่งนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลครับที่ บุกเอาชนะวูฟแฮมตันได้2-1นะครับก็ทีมเยือนนี่มาหมดเลยนะฮะส่วนในรายการใหญ่ๆในอิสราเอลอิตาลีก็ อินเตอร์แค่เสมอกับมอนซ่า 1-1 นะครับในเกมบุกไปเยือนบาร์เซโลนาชนะรวดเลยครับ5นัด เอาชนะบุกเอาชนะจิโรนาไป4-1นะครับ ที่เป็นประเด็นหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องข่าวที่น่าสนใจก็เมื่อวานนี้มีรายงานว่าเชลซีและบอร์นมัธเนี่ยจะโดนปรับเงินจาก FA ทีมละ 25,000 ปอนด์ครับจากการได้รับใบเหลือง6ใบหรือมากกว่าในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้นนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เมื่อวานนี้ถ้ารวมข้างสนามก็ล่อไป10กว่าใบนะฮะถือว่าแจกเยอะมากนะสำหรับแอนโทนีเทเลอร์จริงๆเมื่อวานในเกมสเปอร์กับอาร์เซนอลนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นี่ก็ทำท่าว่าจะแจกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายสถิติก็ยังอยู่นะซัดไปรู้สึกจะ14ใบนะเชลซีนะครับขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าจารอนซานโชเนี่ยลงสนามให้เชลซีเพียง45นาทีและสามารถทำแอสซิสต์ได้ในทันทีนะครับซึ่งเท่ากับจำนวนแอสซิสต์ที่มากที่สุดของนักเตะแมนยูไนเต็ดใน Premier League ฤดูกาลนี้นะครับก่อนหน้านี้ซานโชโดนแซวครับเป็น007ก็คือ0ประตู0แอสซิสต์จากการลงเล่น7นัดแต่วันนี้นัดแรกก็แอสซิสต์ได้เลยนะครับ ขณะเดียวกันเรนแนปครับก็พูดถึงซานโชครับเขาบอกว่ามองตามความเป็นจริงเลยนะครับที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆตอนที่เขาย้ายไปเล่นกับดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาดูดีเลยครับในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีและกลับมามีความสุขกับฟุตบอลอีกครั้งเนี่ยจะเป็นการย้ายทีมเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาครับและอาจทำให้เส้นทางฟุตบอลของเขากลับมาอยู่ในที่ที่ควรจะมีเขามีพรสวรรค์มากกว่าเกินที่จะถูกมองข้ามนะครับ ขณะเดียวกันฮะอลันสมิธอดีตหัวหอกของอาร์เซนอลบอกว่าจารอนซานโชได้แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมครับความกระหายและความมุ่งมั่นที่จะจุดไฟในอาชีพของตนเองอีกครั้ง ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่วินเทอร์ก็บอกว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยอาจต้องการโอกาสราวๆ4เท่าของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นประตูยกเว้นในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยฮะ อาจจะบอกว่าต้องใช้โอกาสเยอะหน่อยฮะคือยิงได้แต่ใช้โอกาสมากกว่าเอ็นคุนคูถึง4เท่า นอกจากนี้ครับก็มีรายงานบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาพูดถึงเอสเตวาวิลเลียนนะครับเขาบอกแน่นอนครับเรากำลังตามดูเขาอยู่ครับเขากำลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่น่าเสียดายที่เขากำลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่นั่นไม่ใช่กับเรา เราจะรอจนกว่าถึงซัมเมอร์หน้าครับตอนที่เขามาที่นี่แต่แน่นอนว่าเรามีความสุขมากกับวิธีที่เขากำลังทำในสิ่งเหล่านี้ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับคอนอร์ กาลาเกอร์ยิงประตูแรกกับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับในเกมที่ถล่มบาเลนเซียไป3-0 แล้วก็มีเรื่องของอาร์เซนอลเชลซีแมนยูครับกำลังจับตาดูพัฒนาการของซูเลมานซีดิเบ้ครับ กองกลางดาวรุ่งวัย17ปีของสโต๊กซิตี้อย่างใกล้ชิดนะครับก็ยังอายุแค่17ปีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งค่อนข้างจะ ยังอีกห่างไกลนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยลงเล่นแล้วก็ทำประตูได้และคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม ในเกมอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ทำให้เอสเตวาวิลเลียนเป็นดาวซัลโวสูงสุดและแอสซิสต์มากที่สุดเป็นอันดับ2ของบราซิลในฤดูกาลนี้ครับโดยอายุเพียงแค่17ปีเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโหดมากนะสำหรับเอสเตวาวิลเลียนแต่ก็ต้องมาลุ้นครับปรับตัวว่าจะสามารถ เล่นใน Premier League ได้หรือเปล่านะสำหรับทางเอสเตวาวิลเลียนนะครับก็ใน ปี 2024 เนี่ยเขายิงไป9ประตูกับทำไป7แอสซิสต์นะสำหรับเอสเตวาวิลเลียนนะฮะฟอร์มโหดมากนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับมีรายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซยครับกำลังเจรจากับอาเดียงราบิโอครับเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับตอนแรกก็มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอยู่เหมือนกันรวมไปถึงเมื่อวานนี้นอกจาก ทางกาลาเกอร์แล้วนะครับทางฮูเลียน อัลวาเรสก็ทำประตูแรกให้กับแอตเลติโกมาดริดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยดูแล้วก็มีเรื่องบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของบุคาโยซาก้าด้วยนะครับก็เขาบอกซาก้าไม่สามารถลงเล่นได้ต่อในวันนี้ครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่แน่ชัดแต่เขาไม่สามารถลงเล่นได้ขณะที่โอเดกาดเนี่ยเราต้องรอดูต่อไปมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้ก็มีลูกาคูครับก็ทำเรียกว่า2แอสซิสต์นะฮะ ในเกม ที่นาโปลีนะฮะลงเล่นนะครับก็กลับไปเจอคุณพ่อเก่าเขาก็คืออันโตนิโอคอนเต้นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับทางโรเมลูลูคาคูนะครับแกคู่บุญจริงฮะ จริงๆแปลกมากนะครับเป็นคู่บุญมากๆสำหรับทางอันโตนิโอคอนเต้กับทางโรเมลูลูคาคูไม่รู้แกถูกใจอะไรนักหนานะครับขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเดวิดออนสตีนครับพูดถึงเรื่องเจ้าของทีมนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าความขัดแย้งที่แท้จริง ก็คือการจากไปของโปเชติโน่ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเขาครับมีรายงานว่าท็อดโบลี่ยังคงสนับสนุนโปเชติโน่และตั้งแต่นั้นมาความแตกแยก แตกต่างกันก็คือความแตกแยกก็เริ่มมีบ้างเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับจากตรงนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยจากการพูดคุยกับคนที่เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ออนสตีนเขาบอกว่ามี2สถานการณ์ที่เป็นไปได้ครับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือยังดำเนินต่อไปแหละแต่อาจจะดูอึดอัดหรือมีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์เจ้าของแต่สัญญาณทั้งหมดบ่งชี้ว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างเคลียร์เลคแคปิตอลซึ่งมีมากกว่า 61% เนี่ยจะยังคงดำรงตำแหน่งต่อไปโดยมีผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาและเอนโซมาเรสกาเป็นหัวหน้าโค้ชซึ่งพวกเขาพอใจกับมาเรสกามากๆพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาพยายามควบคุมผลกำไรและความยั่งยืนได้รวมถึงการเซ็นสัญญาและการขาย พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งในและนอกสนามแม้จะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นก็ตามนะครับ ที่เหลือนะฮะก็มีข่าวเรื่องของ ลิเวอร์พูลครับคอสออฟไซด์ครับรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพยายามเจรจาเซบีย่าเพื่อคว้าตัวโลอิกบาเด้โดยที่จะเอามาแทนที่เฟอร์จิลฟานไดนะครับโดยที่กองหลังวัย 24 ปีเนี่ยมีค่าตัวหรือว่าค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 42 ล้านปอนด์นะครับ ขณะที่มาก้าครับรายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่าที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยอามาดูโอนาน่าอยู่ในรายชื่อตัวเลือกในตำแหน่งกองกลาง ร่วมกับทางโจชัวคิมมิชด้วยนะครับ ที่เหลือก็มีรายงานว่าสเปอร์ต้องการคว้าตัวอังเคลโกเมสครับโดยสัญญาของอังเคลโกเมสอดีตเด็กเก่าแมนยูเนี่ยจะหมดสัญญากับลิวในปี 2025 นะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็เดี๋ยวดูฮะประเด็นเจ้าของทีมสุดท้ายจะจบยังไงก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ